L G D's turn to ban.
สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเบสเบนนะผมรับหน้าที่เป็น caster ในวันนี้ กับการแข่งขันรายการ ดับเบิลยู พี ซี ครับผม เอ ซี E Dota ทู League นะ เป็นการเจอกันระหว่าง Rising Star กับ แอล จี ดี China ครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่สองแล้วสวัสดีคุณน้องเกตแปดสิบห้าด้วยนะครับผม
Ten seconds remaining.
คุณวิษณุบอกว่าคิดอะไรอยู่ตัดผมทรงนี้นะ
Five seconds remaining.
คิดว่าตัดแล้วมันทำให้ตัวเองดูผอมลงขึ้นสัก สองเปอร์เซ็นต์
Reserve time.
ก็ยังดีนะ โอเคขอไปโพสต์โปรโมทสักครู่ผมเดี๋ยวมาเจอกัน Save me save my land จึ๊บ
Reserve time. Radiant team pick.
แหมคุณเกตนี่มาถึงก็แรงแรงใส่ผมเลยนะ แหม ไม่อยากแบนเลยนะช่วงช่วงนี้เพิ่งกลับมานะ
Ten seconds remaining.
เออ ตายละ ช่วงนี้ไม่อยากทำบาปนะ
Five seconds remaining.
ก็ มีคนมาให้อย่างนี้เรื่อยเลย
Timbersaw!
L G D's turn to pick.
เดี๋ยวขอโพสต์ โปรโมทสักครู่นะเดี๋ยวผมจะจัดการแบนแบนให้นะ แป๊บหนึ่งขอโพสต์โปรโมทแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแบนให้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวขอโพสต์โปรโมทสักครู่ครับผมรู้จักผมน้อยเกินไปละ
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Crystal Maiden.
Alchemist.
Radiant team pick. Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
โอเคโพสต์โปรโมทนะผมฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะ แหมเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่ครับผม
Reserve time.
ต้องขออภัยทุกคนในช่องแชทนะ ผมขอจัดการล็อกอินด้วย ไอ ดี ขั้นเทพก่อนนะผม เดี๋ยวเรามา ตึ้ม
Radiant team ban.
ว่าย
L G D's turn to ban.
สักครู่นะผมพอดี ไอ ดี หายนะ เดี๋ยวขอไปเอา ไอ ดี สักครู่ผมเดี๋ยวขอคลิปขอซิปไปถามข้างบนแป๊บหนึ่งนะ ว่า ไอ ดี อะไร
Ten seconds remaining. Five seconds remaining. Radiant team ban. Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
มันเกิดอะไรกับช่องแชทเนี่ย Oh my god
Reserve time.
โอ เอ็ม จี
L G D's turn to ban.
โอเคนะเดี๋ยว เอ่มอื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 ม
Ten seconds remaining.
ขอหาวิธีสักครู่นะครับผม
Five seconds remaining.
แล้วเดี๋ยวเรามาดูเกมกันต่อนะ
Radiant team pick.
ต้องขออภัยนะผมพอดีเกิดเหตุขัดข้องนะผมเดี๋ยวขอติดต่อหาคุณสำคุณคนสำคัญก่อนนะครับผม
Ten seconds remaining.
โอเคนะผมขอปิดเสียงไมค์สักครู่ผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
Five seconds remaining. Reserve time.
ขออภัยนะผมพอดีเหมือนว่ารีเซ็ตกับเมอร์เมดจะประชุมอยู่นะ เดี๋ยวรอมาสักครู่ครับผมเดี๋ยวเราจะทำการแบนย้อนหลังให้นะ ก็ต้องขอบคุณคุณอ่าคุณเกตแปดสิบห้าผมที่เข้ามาให้เรามีอะไรทำกันอีกแล้วนะ ยังไงก่อนจะปิดรายการนี้รบกวนทุกคนช่วยเตือนผมให้แบน ไอ ดี เกตแปดสิบห้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอให้ประชุมเสร็จกันสักครู่ครับผมเดี๋ยวจะมาจัดการให้ครับผม สู้ๆเรามาจัดเรียงกันดีกว่านะเอ่อทางฝั่งของ แอล จี ดี China เลือกสามตัวแรกเป็นคริสตัลมาเล่นครับผมเอาเคมิดและเชนนะ ส่วนของ Rising Star เลือกเป็น Timbersaw และ Bat Rider ครับผม
Ten seconds remaining.
คริสตัลเมเดน นี่อืม คริสตัลเมเดนเอาเคมิดเชนเนี่ยมันเป็นฮีโร่สามตัวที่
L G D's turn to pick.
น่า กลัวมากๆผมต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆเลยเดียว คือไมเดนฟอร์ส แล้ว เอาเคมิดเนี่ย ง้างตันรอ พอง้างปันง้างตันรอปุ๊บก็ เอ่อเชนเข้าป่า แล้วเชนเอาลูกคีมาตันอีกทีหนึ่งก็นะ คุณ เอ็น เอฟ แซด ครับผม
Radiant team pick.
รอสักครู่นะ เดี๋ยวจะจัดพรุ่งพรุ่งนี้นะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต้องกินพรุ่งนี้ครับผม เอ่อ ไอ ดี Chat Wing ลบ ไอ ดี Chat Wing login ไม่ได้เหมือนกันครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะพอดีมันเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยเดี๋ยวจะ รอให้หลังบ้านจัดการให้ก่อนนะว่ามันเป็นที่อะไร โอเคทางฝั่งของ แอล จี ดี China เรียกมาเป็น เอ่อ Prophet อีกหนึ่งตัวครับผม
Ten seconds remaining.
Prophet อะไรมันอยู่เลนบนไม่ใช่เหรอเนี่ย มามาอย่างนี้
Five seconds remaining.
ด่าเคยด่าสกิแล้วใช่ ไหม
L G D's turn to ban.
แล้ว สกิเคยแบนหรือยังเอ่ย ถ้าสกิยังไม่เคยแบนนี่ต้องถือว่าสกิพลาดมากเลยนะ ปล่อยให้หลุดมาได้ยังไง ขนาดไอ้นั่นผมยังแบนไป ร้อยล้านกว่าวิเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันจ้า
Ten seconds remaining.
เดี๋ยวเจอกันจ้า
Five seconds remaining.
ให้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 เขาฝัดไปก่อน ปล่อยเขาฝัดก่อน สู้ สู้
Radiant team ban.
สู้สู้ สงสัยคงคงเปลี่ยนคอมนะ คงแบบไปเล่นร้านเกมอะไรอะไรประมาณเนี้ย โอเค ทีมเบอร์ซองน่าจะไปยืนเลนไกลนะ ทีม เบอร์ซอยืนเลนยืนเลนไกลใช่ไหม
Ten seconds, ten seconds remaining.
ทีมเบอร์ซอ แล้วแบทไรเดอร์ไป เลนกลาง
L G D's turn to pick.
เอ้ย ทีมเบอร์ซอไปเลนกลาง เออ แล้วแบทไรเดอร์ซึ่งมันอยู่นี่ น่าจะเข้าป่านะ ส่วนแอนเชียนแล้วสเวนมาจนได้ครับผมสเวนออกมาแล้วผมจังหวะนี้ ไอ้ผมมั่นใจว่าแลนด์มือผมมันจะไม่หายไปนะ ในเมื่อมีละเคิลจากสเวนแบบนี้ ชาบู ชาบู
Ten seconds remaining.
มิราเคิลมันมาแล้วผมสเวนครับ ผมแต่ตัวที่ห้าของ
Radiant team pick.
แอล จี ดี China เป็นปักหน้าครับผม แม่ ปักหน้านี่ถือเป็นตัวเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆเลยตัวหนึ่งนะ <laughs> อ่า
Ten seconds, ten seconds remaining.
เออทุกคนหยุดก่อนปล่อยปล่อยให้เขาฝัดฝัดก่อน สู้ ๆทุกคนหยุดพิมพ์แชทก่อนปล่อยให้เขาฝัดกันก่อน
Five seconds, five seconds remaining.
ให้เขาฝัดไป โอเคแล้วตัวที่ห้า เป็น Bounty Hunter ครับผม
L G D's turn to pick.
โอเคอย่างนี้ยังมีหวังนะ ยังมีหวังนะ เอ่อต้องขอโทษคุณโพไซดอนด้วยนะพอดีระบบแชทวิ่งมีปัญหาเล็กน้อยนะเดี๋ยวรอให้เมอร์เมดกำลังแก้นะผมแล้วเดี๋ยว จะจัดการนะคือเราแบนย้อนหลังได้อยู่แล้วผมไม่ต้องห่วงนะ ระบบแบนย้อนหลังเรามีครับผม อ่ารอบที่แล้วผมเคยแบนไปประมาณแสนกว่าวินะซึ่งมันมันคงน้อยเกินไปสำหรับคนคนนี้นะ เดี๋ยวรอบนี้ขอแบบใส่ศูนย์สักครึ่งชั่วโมงเนาะ ไซล่าออกไปนานหรือยังยังไม่นานนะผม สวัสดีคุณ ที เอ็น Lover ด้วยครับผมปล่อยเขาฝัดไปครับผม เราต้องให้ความอบอุ่นกับเขาครับผม
Ten seconds, ten seconds remaining.
ที่บ้านเขาขาดความอบอุ่นก็ต้อง เราต้องเติมเต็มให้เขาครับผม
Five seconds remaining.
ยิ่งถ้าได้เจอหน้ากันเนี่ยผมจะเติมให้เต็มๆเลยครับผม อืม นะ โอเคตัดเข้าจอใหญ่กันดีกว่านะ สวัสดีคุณเน็ตด้วยครับผมแหม สวัสดีคุณสุภกรด้วยครับผม
Prepare for battle.
สวัสดีคุณแอนฟิลด้วยจ้าสวัสดีห้าสี่ห้าสี่ไม่ทราบว่าใช่น้องบุญเสกหรือเปล่าเอ่ย เรามาดูเกมกันดีกว่านะหยุดใช้ช่องแชทสักครู่ครับผม ปล่อยให้เด็กเขาฝัดไปก่อนนะโอเคเจอกัน เรามาดูรายชื่อผู้เล่นกันก่อนดีกว่านะตอนนี้ทางฝั่งของ Rising Star ผมเป็นมิราเคิลเล่นสเวนครับผมคิงเจเล่นแอนเชียน คิว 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 เล่นบอลที่ฮันเตอร์ เอ็กซ์ ดี ดี แบทไรเดอร์และ ซี ที วาย เล่นทิมเบอร์ซอครับผมส่วนทางฝั่งของ แอล จี ดี China นะเสี่ยวเอเล่นปักหน้าผมเหยาเล่นโปรเฟกครับผม ดี ดี เล่นเชนและ ดี ดี ซี เล่นคริสตัลไมเดนส่วนแลบบิดเล่นอัลเคมิครับผม เอ่อต้องขออภัยนะที่ยังแบนไม่ได้นะเพราะว่าพอดีแชทวิ่งมีปัญหาเล็กน้อยนะ
Thirty seconds to battle.
เดี๋ยวจะ รีบให้เมอร์เมดกับรีเซ็ตแก้ไขให้ครับผม แต่เดี๋ยวเราจะทำการแบนย้อนหลังให้ประมาณสอง สองแสนล้านปีนะ ประมาณนี้น่าน่าจะเพียงพอนะ ทำไมสวัสดีสองรอบไม่รู้ครับผมเบลอหมดแล้วนะ อย่าไปสนใจเดี๋ยวมันก็หยุดเองครับผม เดี๋ยวเราจะมีการแบนย้อนหลังแน่นอนนะผมไม่ต้องห่วงนะผม
The battle begins.
แหม สงสัยแม่เรียกไปอาบน้ำนะ แบบว่าเพิ่งเลิกเพิ่งเลิกเรียนมาแล้วยังไม่อาบน้ำนะก็เลยแบบ ไปอาบน้ำได้แล้วครับผมก็เลยแบบ แม่ขอเล่นก่อนไปอาบน้ำแม่ขอเล่นก่อนไปอาบน้ำงั้นแม่แป๊บนึงขอฝัดแป๊บหนึ่งนะแม่ อะไรประมาณนี้นะครับผมเราก็ต้องให้โอกาสเด็กน้อยนะครับผมได้มีพื้นที่ยืนในสังคมนะ มิราเคิลชื่อ เอ็ม เอ็ม นะครับผม อ้าวแล้วมัวแต่กินนมแม่นะคิงเจเก็บ first blood แล้วผมไลท์ที่ก็ตามไม่ทันผมผิดหวังครับผมแล้วคิวคิวเดินมาป่วนดีดีตรงนี้ยังไงยังไงอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บเออ ทุกคนก็ถ้าถ้าเห็นอะไรแวบๆตัวสีแดงๆขึ้นรัวๆนะทุกคนรบกวนช่วยหยุดและปล่อยให้เขาฝัดต่อไปนะพอดีเขาแอบแม่เขามาเล่นนะก็ต้อง เราต้องให้โอกาสเขาเล็กน้อยนะผม แหมเราอยากมีพื้นที่ให้คุณจริงๆนะคุณจะมีพื้นที่ยืนในสังคมได้ครับผมคุณเชื่อผมเถอะ ผมว่าคุณไปอาบน้ำดีกว่านะแหมเดี๋ยวแม่จะมาตีเอานะ ผมเป็นห่วงนะพูดด้วยความหวังดีครับผม <laughs> บางบางทีมีอะไรอย่างนี้ ในช่องแชทมันมันก็แก้เซ็งเกมฟาร์มแล้วมาเล่นฟอร์สเอาไว้แล้วไล่จิมนะใจเย็นดี เอ็กซ์ ดี ดี เกมที่แล้วทีมเบอร์ซอแกก็แจกไปแล้วนะ ทุกคนนะผมปล่อยเขาฟลัดไปนะเราเป็นกำลังใจให้ครับผม เพราะว่าพอดีเขาเขาถอดเสื้อผ้านะแต่ว่า เขายังไม่ได้อาบน้ำนะเพราะว่าแม่เขา ไล่อยู่เขาเลยบอกแม่ขอแป๊บนึงขอฝัดก่อนเขาก็ฝัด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 แต่พอถึงแม่เขาจะเดินมาตีตรงนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ปลอดภัยครับผมอยู่รอดปลอดภัย แหม สวัสดีน้องลิศด้วยนะครับผม แหมแล้ววันนี้ฟอสเอาไว้แล้ว เอ็กซ์ ดี ดี แกจะอีกแล้วเหรอเนี่ย แหม โอเคเดี๋ยวเราขอฝากจอตรงนี้ไว้เอาไว้ก่อนนะ มีการปัดแบบนี้การแบนทำให้แข็งแกร่งขึ้นใช่ครับผม แหม ตอนนี้ทีมงานหลังบ้านประชุมอยู่นะเราก็ต้องขออภัยที่เราแบนให้ไม่ได้ในทันทีนะแต่ไม่ต้องห่วงครับผมเราจะรีบแบนให้ภายใน วันนี้นะ แล้วผมจะนั่งกดเลขศูนย์ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะ โอเคเรามาดูเกมกันดีกว่านะปล่อยให้ เด็กน้อยครับผมเขา เล่นต่อไปนะ <laughs> บางทีมีอะไรอย่างนี้มันก็ฮาดีเหมือนกันเว้ย คุณคุณตีคุณตีติดคิดเป็นผมเลยผมชอบนะเว้ยคุณคือแบบ ไม่ต้องเลิกอ่ะแบบว่า ไม่ต้องเลิกเลยอ่ะจริงๆอย่าหยุดดิคุณผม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 กำลังดูคุณเลยอ่ะ อย่าหยุดดิ โอ้โหกำลังมันเลยเนี่ยผมไม่สนเกมนะเกมฝากจอให้ค่อยคนอื่นก่อนนะ ใช่ไม่มีฝัดก็ขาดสีสันคุณ แหมเราเราเราไม่ใช้กำลังนะสเวน carry ครับผมสเวนเป็นฮีโร่ signature ของมิราเคิลนะเป็นตัวที่มิราเคิลเล่น ได้ดีมากๆเลยทีเดียว
Radiant's top tower is under attack.
แหมช่องแชทก็อย่าไปแกล้งเขาสิก็ผมบอกแล้วไงว่า แม่เขาเนี่ย ไล่ให้ไปอาบน้ำแล้วเมื่อกี้เขาถอดเสื้อผ้ามาแล้ววิ่งมา เล่นคอม
Radiant's top tower is under attack.
แม่ก็บอก ไปอาบน้ำ เขาก็บอกแม่ขอแป๊บหนึ่งแม่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบแอบมาเกรียนก่อนแล้วค่อยไป อาบน้ำแล้วแม่ก็บอก
Radiant's top tower has fallen.
แม่จะถือไม้ของเสื้อไปตีนะแล้วเขาก็โดนแม่ตีแล้วเขาเขาก็หายไปมันเป็นเรื่องปกติของเกรียนนะคุณคุณก็ต้องให้โอกาสเขา แม่ตีแล้วคุณจริงๆคุณเชื่อผมดิ <laughs> โอเคแสดงว่าแม่แสดงว่าแม่เขาแอบแอบไปเล่นไพ่แล้วเขาถึงมาฝัดได้ต่อเนี่ย
Radiant's top tower is under attack.
<laughs> ปล่อยปล่อยเขาฝัดครับผมผมกำลังนั่งดูเขาเขาอยู่นะ โอเคเพราะฉะนั้น ตอนนี้นะผมจะมาโฟกัสที่เกมแล้วเรามาดูเกมกันดีกว่านะ โอเคตอนนี้จังหวะ แอล จี ใช้หน้าเลือกกดดันป้อมผมจะเอาป้อมที่สองแล้วนะห้านาทีจะได้สองป้อมครับผม แบทไรเดอร์ทำอะไรไม่ได้นะผมว่า เอ็กซ์ ดี ดี น่าจะไปฟอร์มทีมมาใหม่นะแล้วเชนเก็บ Bounty Hunter ไปได้ผม Bounty แกไปตายตรงไหนก็ไม่รู้นะแล้วสเวนอยู่ตรงกลางนี้มาจะยังไง ผมจะเอาเคมิดนะ
Radiant's top tower has fallen.
สเวนก็ free farm พอสมควรแต่บ้านมันแตกสองป้อมแบบนี้มันเล่นยากพอสมควรนะผม คุณเนทถามว่าเซเว่น carry หรือเปล่าเซเว่นเป็นร้านสะดวกซื้อผมแต่สเวนเป็น carry ครับผม แล้วทำไมในเกมมัน lag ขนาดนี้เนี่ยสเวนนะผมไม่ใช่เซเว่นนะ เซเว่นเราต้องไปซื้อข้าวกล่องอิชิโกกินกันแล้วแหละผมล้อเล่นนะคุณจะโกรธผมแล้วผมแย่เล่น ทำไมเอาสเวนอยู่กลางเพราะว่าสเวน เออทำไมเอาสเวนอยู่กลาง นั่นสิ นั่นคือคือถ้าคุณถ้าใครหลายหลายๆคนสังเกตสเวนจะอัพท่าสองนำท่าสองของเขาคือการตี splash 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 ซึ่งเขาจะเอามาเก็บเบลแล้วรีบฟาร์มฟาร์มปุ๊บเดินเกมปุ้งปังปุ้ง ปัง
Radiant's middle tower is under attack.
แต่ตอนนี้ฮีโร่ของ LGD เนี่ยมันดันป้อมดีมากๆนะคุณ คือปักหน้าเนี่ยมี skill ดันป้อมแล้วโพเฟตมี creep เชนมี creep อัลเคมิสมีพิษ มันดันป้อมแบบโอ้แม่เจ้า oh my god ready the bird แล้วตอนนี้แล้วทำไมเข้ามาไอ้มิมาซับหน้าหายนะผม ตอนนี้ทเวนก็ตายแล้วบอดี้เตอร์ เจอดันอยู่แล้ว แล้วก็ไม่รอดผมจังหวะนี้ ตายไปถึงสามศพเลยทีเดียว
Radiant's middle tower is under attack.
แล้วก็ยัง ไง ทิมเบอร์ซองเกมนี้จะขนมอีกหรือเปล่าแล้วอืม ป้อมก็หายไปหลายป้อมครับผม แลในมือผมสั่นไปหมดแล้วจังหวะนี้ แลในมือมัน
Radiant's middle tower has fallen.
อือ แหมทำไปได้นะ ถ้ามันจะสองต่อตัวขนาดนี้แลมันก็สั่นครับผม ก็แค่แลบินไม่เห็นเป็นอะไร มันเป็นแลชุดสุดท้ายครับผม ชุดสุดท้ายที่ลงเพื่อหวัง ยี่สิบสอง แลนะ ความโลภไม่เคยทำให้ใครรวมครับผม นี่คือคติสอนใจนะ คือความจริงแล้วว่าผมผมไม่ได้อยากลงหรอก แต่ผมก็จะสอนให้เด็กๆรู้ว่า เนี่ยน้อง น้องๆไม่ควรที่จะทำอะไรเพื่อความโลภ เพราะว่าความโลภไม่ไม่เคยทำให้ใครได้ดี ผมจะสอนน้องๆ ผมเลยต้องเอาของตัวเองเนี่ย เป็นบรรทัดฐานให้คนอื่นรู้ว่ามันมันไม่ดีนะ อะไรประมาณเนี้ย
Radiant's bottom tower is under attack.
โอ้ยสเวนอยู่ตรงนี้แล้วยังไงผมมีวาดอยู่นะแล้วบนน้ำมันมาเจอวาด skill มาเจอวาดตีวาดไป ไม่แสบผมว่าไม่ได้แถนะ คุณตีติดบอกถลกเสื้อหน่อยจะดูแผล
Dire's middle tower is under attack.
ถ้าคุณเห็นรอย สักผมคุณจะไม่พูดอย่างนี้กับผมครับผม ใช้น้ำเสียงแบบ นครชวนชื่นไม่ได้นะ
Radiant's bottom tower has fallen.
เดี๋ยวจะโดนแบนเอา แล้วคิดเต้าไมเดนเก็บไปได้ผมจังหวะนี้ แล้วยังไงผมสโลกันมาแล้วอาเคมิสไล่จะมาแล้วกระชากต้นไม้มันแหลกเหลือเกิน แล้วเควียสโลมาสโลเพิ่งกลับมาถึง อาเคงาตันมาแล้วปล่อยสตันไปหรือยังเนี่ย แล้วสตันใส่หน้าแบทไรเดอร์ไป เกือบตายผมจังหวะนี้ แล้วยังไงครับผมมันสโลกลับมาอีกแล้วไม่ได้ฟอร์ทิ้งเอาไว้แล้ว ขึ้นบ้านแล้วครับผม โอเคครับผมตัวตลกประจำช่องแล้วมาแล้ว สวัสดีคุณโจ๊กเกอร์
Radiant's bottom tower is under attack.
ประจำช่องเลยครับผมแหม สวัสดีคุณตัวตลกประจำช่องเลยนะ เราก็มีอะไรสนุกๆให้เราได้ดูกันนะ
Radiant's Dire's middle tower is under attack.
เอ่อ คุณเกณฑ์นะผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า เก้าสี่เก้า
Radiant's bottom tower has fallen.
เก้า เจ็ดเจ็ด นะครับผม ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับผม โทรศัพท์อยู่นี่นะครับผมรอรับสายอยู่ ดูได้ครับผม แล้ว Bounty Hunter เก็บอีพีได้แต่สเวนตายไปแล้วครับผม ตรงนี้ดิ move กันมาเอาโลชาเลยครับผม มันเป็นอะไรที่ยากมากนะคุณพี่คุณพี่ไก่ไข่เจียวกับการที่ ดูเกมจอเนี้ยแล้วดูแชทจอเนี้ยแล้วต้องสลับไปสลับมามันปวดหัวมากเลยนะ
Roshan has fallen to the Dire.
บอกบอกตามตรงเลย <laughs> คือบางทีที่แคปจอไม่ทันเนี่ยเพราะว่า เล่นกับช่องแชทมากเกินไป อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวพิมพ์เวลาบอกเขาก่อนนะ สิบจุดศูนย์เจ็ดไม่เอานะไม่ไม่ ไม่เอานะ จังหวะนี้ก็เจ็ดต่อหนึ่งครับผมถ้าเป็นบอลนี่ก็แทบจะ เดินออกจากสนามได้แล้วนะ แหมคุณ อี ที แอล ครับผมคือ สวัสดีครับผมคุณ อี ที แอล ผมไม่ทราบว่าน้องสาวยังโสดอยู่จริงหรือเปล่านะแหม เราก็แซวเล่นขำๆนะอย่าไปคิดอะไรมากเกมดันแบบนี้แก้ยังไงเกมดันแบบนี้ควรจะเอาฮีโร่เคลียร์ creep ออกมาครับผมอย่างเช่นลูน่า
Radiant structures are fortified.
อ่าทิมเบอร์ซอแบบแบบนี้ คือต้องเป็นฮีโร่ที่เคลียร์ creep ได้ครับผม
Dire's top tower is under attack.
โอเคถ้ายังไงก็ฝาก จดเบอร์เอาไว้หน่อยนะเดี๋ยวผม ภาค เสร็จเดี๋ยวผมจะติดต่อ
Radiant's middle tower is under attack.
ไปหาเขาครับผม
Radiant's middle tower has fallen. Dire's top tower is under
Keeper ใช่ผมน้องน้องนิดพูดถูกนะเจอเกมดันควรจะเอา Keeper of the Light มาแก้ทางนะครับผม
Dire's bottom tower is under attack. Dire's top tower, Radiant's middle tower has fallen.
แล้ว move ขึ้นบ้านผมจังหวะนี้ก็ได้จะกล่าว จี จี กันได้แล้วนะ คือคือควรคือ คืออันนี้คือแค่มีคนถามว่าถ้าเจอเกมดัน เนี่ยควรจะเอาฮีโร่
Radiant's middle barracks are under attack.
แนวแนวไหนมา อืมก็คือควรจะเอาฮีโร่แนวเคลียร์ creep ออกมาอะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วจังหวะนี้ครับผมก็เก้าหนึ่งครับผม เก้าหนึ่งนะก็น้ำมันครับผมแล้วสิบหนึ่งเรียบร้อย ผม
Radiant's middle barracks
แล้วสิบหนึ่งบาแหลกแตกมันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมจังหวะนี้ Death Prophet ก็ถือเป็นฮีโร่เคลียร์ creep ที่ดีมากๆเลยตัวหนึ่งนะ
Radiant's middle barracks has fallen.
ก็สิบเอ็ดหนึ่งครับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะวันวันวันนะผมวันวันไม่ทำอะไรเอาแต่แพ้นะแล้วก็ จี จี ครับผมจังหวะนี้ อ่า
L G D victory.
เดี๋ยว ประกาศณที่นี้นะครับผม ใครได้แลผมไปครับผม เอามาคืนด้วยนะ ใครได้แลผมไปเอามาคืนผมทีนะ <laughs> บอกลาก่อน